มันมีรายงานว่า SaudiArabia เนี่ยขอโดนัลด์ทรัมป์คือ เอ็ม บี เอส หรือว่ามกุฎราชกุมารบิลซามานเนี่ยสนิทกับโดนัลด์ทรัมป์มาก แล้วดูเหมือนสองคนนี้เนี่ยจะคุยกันได้ดีนะแล้วก็วิธีการคุยเนี่ยก็คือการดีลหมายความว่าคุณเอาอันนี้ผมขออันนี้ผมให้อันนี้คุณขออันนี้ได้นะเราเห็นการแลกเปลี่ยนแบบ transactional หรือว่าการเห็นผลในระยะสั้นเหมือนการทำธุรกิจนะ อันนี้ให้ มาอันนี้ตอบมาแบบนี้อันหนึ่งที่มีรายงานว่ามกุฎราชกุมารบิลซามานขอกับทรัมป์ก็คือขอให้ทรัมป์ เจอกับ ผู้นำซีเรีย แล้วขอให้ทรัมป์ยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรีย ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าผู้นำซีเรียคนนี้ไม่ใช่คนที่มีประวัติเหมือนกับผู้นำคนอื่นๆบนโลกนี้ เพราะว่าคนนี้อดีตเนี่ยเป็น สมาชิกอัลไกดา ในอิรัก แต่ว่า เหตุการณ์ผันเปลี่ยนนะคะเพราะว่าจับอาวุธสู้กับรัฐบาลของประธานาธิบดีอาซาดแล้วก็เป็นคนที่นำกลุ่มที่ชื่อ เอช ที เอส เนี่ยขับไล่โค่นล้มอัลอาซาดได้สำเร็จและขณะนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำ อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านนะคะเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งแต่ว่าในระหว่างที่ยังอยู่เลือกตั้งเนี่ยคนก็เอาคนนี้นะชื่อเดิมคือโจลานีชื่อใหม่คืออักมัดอัลเชรา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มี มีนัยยะมากๆเลยที่ผู้นำของโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะจับมือกับผู้นำซีเรียซึ่ง มีประวัติไม่เหมือนคนอื่นนะแต่ SaudiArabia ทำสำเร็จมกุฎราชกุมาร บิลซามานนะคะโน้มน้าวให้ทรัมป์เจอกับผู้นำซีเรียได้ ไปดูภาพกันนะคะนี่คือภาพต้องเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์อย่างน้อยก็ประวัติศาสตร์ในตะวันออกกลางเป็นการพบกันครั้งแรกของผู้นำสหรัฐและซีเรียในรอบหลายทศวรรษ คือผู้นำซีเรียกับผู้นำสหรัฐเนี่ยเจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสมัยของพ่อประธานาธิบดีอัลอาซาดเจอกับบิลคลินตัน หลังจากนั้นพออัลอาซาดขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรียปั๊บเนี่ย สหรัฐตัดความสัมพันธ์กับซีเรียเพราะว่าอัลอาซาดใช้วิธีการปกครองแบบ เผด็จการ แล้วสหรัฐก็เหมือนกับรับไม่ได้นะตัวเองถือค่านิยมประชาธิปไตยก็เลยเลิกคบหาสมาคม และประจวบกับเข้ามาปี สองพันสิบเอ็ด มันมีอาหรับสปริงนะอาชาบาชาอัลอาซาดก็ใช้กำลังปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงมีการใช้อาวุธเคมีสหรัฐก็ยิ่ง ไม่คบแล้วก็มีการ sanction อย่างหนัก ซึ่งการ sanction อย่างหนักเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจซีเรียถดถอยไปเยอะนะ ซึ่งในส่วนของการพบกันครั้งนี้มันก็เลยมีความหมายมากเพราะว่า ยี่สิบห้า ปีละที่ผู้นำสหรัฐกับผู้นำซีเรียไม่ได้เจอกัน นี่คือภาพการเจอกันนะคะโดยทำเนียบขาวได้ ระบุว่าในระหว่างการเจอกันเนี่ยทรัมป์อยากจะให้ ผู้นำซีเรียเอาซีเรียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอับราฮัมเอ็กคอร์ด อับราฮัมเอ็กคอร์ดก็คืออะไรก็คือที่ บาเรน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ลงไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ และเป็นสิ่งที่ SaudiArabia กำลังพิจารณาจะลงนะฮะกับอิสราเอล และทรัมป์อยากจะให้ซีเรียทำด้วยก็คือ สถาปนาความสัมพันธ์กับอิสราเอล ซึ่งอันนี้คือเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันสำหรับคนติดตามตะวันออกกลางนะคะ โดยในส่วนของ การหารือกันครั้งนี้นะคะปรากฏว่า ก่อนที่ทรัมป์จะเจอกับผู้นำของซีเรียอักมัดอัลซาราเนี่ยก็มีเสียงคัดค้านทักท้วงพอสมควรว่ามันจะเหมาะสมหรือเปล่า เพราะว่า ผู้นำซีเรียคนนี้ ประวัติเนี่ยเป็นสมาชิกแกนนำของกลุ่มอัลไกดาซึ่ง ถูกขึ้นบัญชีเป็นกลุ่มก่อการร้าย แต่อย่างไรก็ตามนะฮะในที่สุดทรัมป์ก็เจอเพราะทรัมป์มองว่า มันไม่มีอะไรที่จะเป็นขาวเป็นดำร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่า เนื่องจากอันที่หนึ่งซาอุดิร้องขอ SaudiArabia อยากให้ทรัมป์เจอผู้นำซีเรียเพราะอะไรเพราะว่าถึงที่สุดแล้ว SaudiArabia ต้องการเห็นความสงบในซีเรียเนื่องจาก SaudiArabia มีดินแดนที่ติดกับจอร์แดนแล้วก็อิรัก เพราะฉะนั้น ความสงบในซีเรียมันจะคือความสงบในอิรักด้วย ถ้าเกิดมันไม่สงบเกิดความ แตกแยกสงครามกลางเมืองนะฮะมันก็จะกระทบกระเทือนกับ ความมั่นคงของ SaudiArabia หนูคุยอะไรกัน เพราะฉะนั้น อันนี้คืออันนี้คือประเด็นนะประเด็นที่ทำให้ผู้นำของ SaudiArabia เนี่ยต้องพยายามดึงซีเรียออกมา ทีนี้ ในส่วนของ เอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องของเหตุผล ที่ทำให้ทรัมป์ตัดสินใจเจอผู้นำซีเรียก่อนนะฮะ โดย การเจอกันครั้งนี้แน่นอนก็เป็นการร้องขอของผู้นำ SaudiArabia ไม่ใช่ผู้นำ SaudiArabia มกุฎราชกุมารบิลซามานนะฮะ แล้วก็ หลังจากที่เจอกันทรัมป์ก็ประกาศนะขอสองเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าอยากให้ซีเรียเนี่ยเข้าสู่อับราฮัมเอ็กคอร์ดเรื่องที่สองก็คืออยากให้ซีเรียเนี่ยเปิดการลงทุนให้กับสหรัฐโดยบอกว่าสิ่งที่สหรัฐจะให้เป็นการตอบแทนเนี่ยก็คือการ ยุติการคว่ำบาตร โดยทรัมป์บอกว่า ยุติการคว่ำบาตรกับซีเรียเพื่อที่จะเปิด ให้ซีเรีย ได้มีโอกาสได้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งหลังการประกาศของทรัมป์คนซีเรียในดามัสกัสก็มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่โดยระบุนะคะว่านี่เป็นการเปิดศักราชใหม่หลังจากสงครามกลางเมืองในซีเรียสิ้นสุดลง นะ มันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเดี๋ยวพี่นาจะไล่เรียงให้ฟังว่าทำไมประเด็นซีเรียมันจึงกลายเป็นประเด็นที่สำคัญมากสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ อย่างที่บอกเนี่ย ช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาสหรัฐคว่ำบาตรซีเรียหนักมาก เนื่องจากในระหว่างนั้นซีเรียอยู่ภายใต้การปกครอง แบบที่เรียกว่าเผด็จการของตระกูลอัลอาซาดซึ่งอยู่ในการเมืองซีเรียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐเนี่ยกว้างขวางมาก ตอนแรกให้ขึ้นบัญชีซีเรียเป็นรัฐสนับสนุนการก่อการร้าย ห้ามค้าขายอาวุธ มีการจำกัดธุรกรรมการเงินรวมถึงไม่ให้ความช่วยเหลือจากต่างชาติเข้าไปเลย พอเข้าปี สองพันสี่ ก็มีการเพิ่มการคว่ำบาตรอีก ครอบคลุมจำกัดการขนส่งอาวุธเพิ่ม และจำกัดการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในสหรัฐนะ คือมาตรการคว่ำบาตรอะไรที่สหรัฐมีใช้กับซีเรียหมด แล้ว มาวันนี้การประกาศยกเลิกการคว่ำบาตรจึงเป็นต้องเรียกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากของซีเรีย และอันที่จริงก็เป็นความเซอร์ไพรส์ด้วยนะ การมาตะวันออกกลางครั้งนี้การเจอกับผู้นำที่ชื่อ อัลซารา ทรัมป์กับอัลซาราเจอกันนี่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนคิดว่ามันจะเกิดขึ้น อัลซาราเป็นใครนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูแล้วทำไมคนถึง ไม่ค่อยจะสบายใจ ตอนที่มีการบอกว่าทรัมป์จะเจอกับคนคนนี้ ซีเรียเนี่ย ต้องไล่ไป ช่วงของสงครามกลางเมืองก่อนนะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าผู้นำของซีเรียคนนี้อัลซารามาได้ยังไง ตอนนั้นปี สองพันสิบเอ็ด เกิดปรากฏการณ์อาหรับสปริงนะ คนก็ออกมาประท้วงเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลของบาชาอัลอาซาดซึ่งถือว่าทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือว่ากดขี่ประชาชน ทำมาหากินลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นคนออกมาประท้วง โดย การประท้วงก็ถูกปราบ บาชาอัลอาซาดใช้อาวุธ ปราบปรามประชาชน กลุ่มต่อต้านก็เลยตัดสินใจจับอาวุธขึ้นสู้นะ ความรุนแรงก็ยกระดับ ซีเรียก็เข้าสู่สงครามกลางเมือง สงครามกลางเมืองของซีเรียเนี่ยดำเนินอยู่ สิบสาม ปี เพิ่งจะสิ้นสุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะ แล้วก็ในช่วงของเกิดสงครามซีเรียเนี่ย ซีเรียแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกตอนที่สงครามยังไม่จบนะ ส่วนแรกเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของบาชาอัลอาซาด บางส่วนอยู่ในมือของกลุ่มกบฏหรือฝ่ายต่อต้าน ฝ่ายต่อต้านมี เป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยกลุ่มนะ แต่ว่ากลุ่มที่มีบทบาทมากเนี่ยก็คือกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย หรือว่า Syrian Democratic Forces อันนี้เป็นการรวมตัวกันของชาวเคิร์ดนะซึ่งก็เป็นชนชาติพันธุ์หลักที่อยู่ในซีเรียอยู่ทางตอนเหนือของซีเรีย แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพสหรัฐ โดยกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่สำคัญในการปราบปรามไอซิสกลุ่มก่อการร้ายที่เข้ามาพัวพันกับสงครามกลางเมืองในซีเรียด้วย ทางตอนเหนือของซีเรียนอกจาก เอส ดี เอฟ แล้วเนี่ยยังเป็น ที่มั่นของกลุ่มต่อต้านอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตุรกี แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นฐานที่มั่นของฮายะทารีอัลชามนะอยู่ที่เมืองอิดลิบซึ่งกลุ่มนี้นำโดยโจลานีซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็น อักมัดอัลชารานะซึ่งเป็นผู้นำซีเรียคนปัจจุบัน อักมัดอัลชาราเนี่ย นะทำไมคนถึง รู้สึกว่า มีความสงสัยในที่มาที่ไปแล้วก็การที่ทรัมป์มาเจอเนี่ยทำไมมันถึงเป็นปรากฏการณ์ เพราะว่าคนคนนี้นะคนคนนี้มีความเกี่ยวพันกับอัลไกดาซึ่ง ถูกขึ้นบัญชีเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้าย ในสมัยที่ใช้ชื่อว่าโจลานีเนี่ย เป็นสมัยที่เขาเข้าไปในอิรัก กลับไปปี สองพันสาม นะคะตอนนั้นอิรักเนี่ยปกครองโดยประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซน แล้วก็จอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้นำสหรัฐ ตัดสินใจบุกอิรักนะเพื่อโค่นล้มซัดดัมฮุสเซนเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจาก สิบเอ็ด กันยายน โดยระบุว่าซัดดัมฮุสเซนเนี่ยมีอาวุธทำลายล้างสูงไว้ในครอบครอง ก็เลยตัดสินใจถล่ม อิรักแล้วก็ช่วงนั้นที่เล่าไป SaudiArabia ไม่พอใจไม่อยากให้ถล่มแต่บุชก็เดินหน้าถล่ม ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่ามันมีความขัดแย้งทางการเมืองภายในเกิดขึ้นในอิรัก เพราะว่าพอบุช ปลดซัดดัมฮุสเซนได้เนี่ย ก็สังหารซัดดัมฮุสเซน แล้วก็ไล่ทหารกองทัพอิรักซึ่งเป็นทหารของซัดดัมฮุสเซนออกไปหมดเลย แล้วคน ที่เป็นทหารของซัดดัมฮุสเซนส่วนใหญ่เป็นชาวซุนี นะคะเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าการเลือกตั้งที่สหรัฐจัดขึ้นในเวลาต่อมาปรากฏว่า กลุ่มอำนาจการเมืองของชีอะห์ขึ้นมาแทน ก็เลยทำให้คนที่มีประสบการณ์ด้านการรบที่เป็นทหารซัดดัมเก่าเป็นซุนีไม่พอใจ ก็เลยจับอาวุธขึ้นประท้วง พยายามจะต่อต้านการเข้ามาของสหรัฐ ที่มีชาวชีอะห์เป็นรัฐบาล แล้วตอนนั้นเนี่ย สงครามในอิรักเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสงครามของคนอิรักแต่เป็นสงครามของคน ที่มีความรู้สึกว่าสหรัฐเข้ามาทำอะไรในตะวันออกกลาง มันก็เลยทำให้มีคนจำนวนมากจากประเทศอื่นๆ เข้ามาช่วย สู้กับกองทัพสหรัฐช่วยกลุ่มต่อต้านสู้กับกองทัพสหรัฐนะ หนึ่งในคนที่เข้ามาก็คืออัลจูลานีเขาเป็นชาวซีเรีย แต่เข้ามาในอิรักเพื่อที่จะมาทำภารกิจ สำคัญ ทำภารกิจ จิฮาดิสต์นะฮะก็คือการต่อสู้เพื่อ ความสูงส่ง แล้วก็จับอาวุธตอนเข้ามาในอิรักเนี่ยมาเป็นสมาชิกของอัลไกดา แล้วหลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นในซีเรียก็เกิดสงคราม กลางเมืองก็คือ อาหรับสปริง สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยอัลโจลานีก็ตัดสินใจ พาพวกกลับไปที่ซีเรียเพื่อที่จะทำการสู้รบกับรัฐบาลของ อัลอาซาดแต่ว่าช่วงที่อยู่ที่อิรักเนี่ย อัลโจลานีเนี่ย เคยถูก ทหารสหรัฐจับกุมคุมขัง อยู่ในเรือนจำเรือนจำหนึ่งนะแล้วเรือนจำนี้เนี่ยมีบรรดา หัวหัวของกลุ่มก่อการร้ายหลายคน นั่นก็คือค่ายบุก้า ค่ายบุก้านี่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนคูเวต ช่วงที่สหรัฐอยู่ที่นั่นแล้วพยายามปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นอัลไกดาหรือว่าไอซิสซึ่ง มีปรากฏชื่อขึ้นมาในช่วงนั้นแล้วเนี่ยก็กวาดล้างแล้วก็เอามาจับอยู่ในค่ายบุก้า แล้วอัลโจลานีก็ถูกจับอยู่ในค่ายบุก้าแล้วในค่ายดังกล่าวเนี่ยมีว่าที่ของผู้นำไอซิสคนใหม่ด้วยอยู่ในนั้น ก็คืออาบูบากาอัลบักดาดี อัลโจลานีจึงมีความสัมพันธ์กับหัวหน้ากลุ่มไอซิส บากา อัลบักดาดีตอนอยู่ที่ค่ายบุก้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกระดับแกนนำนะแต่ว่าหลังจากออกจากคุกแล้วเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำไอซิสเพราะว่าผู้นำคนเก่าถูกสังหารก็คือ มูซาฟอัลซาคาวี ทีนี้คนบางทีเนี่ยก็เลยจับเอาว่า อัลโจลานี กับผู้นำไอซิสมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจริงๆแล้วทั้งคู่รู้จักกันแต่ว่าอุดมการณ์ไม่เหมือนกัน ไอซิสเนี่ยมองถึงเรื่องของการต่อสู้ใน global นะในระดับโลกระดับภูมิภาคแต่อัลโจลานีเนี่ยมองแค่ว่าจะต่อสู้กับรัฐบาลของอัลอาซาดจะปลดปล่อยชาวซีเรียออกจากการปกครองของอัลอาซาดเท่านั้นก็เลยพาพวกกลับไปแล้วก็ไม่สนใจไอซิสจริงๆแล้วหลังๆเนี่ยทั้งคู่ทะเลาะกันด้วย พอกลับมาซีเรียปั๊บเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อจากอัลไกดามาเป็นกลุ่มที่ชื่ออัลนุสราฟรอนต์แล้วก็กลายมาเป็นกองกำลังติดอาวุธที่เข้มแข็งมาก ตอนนั้นในซีเรียมันก็วุ่นวายสงครามกลางเมืองมีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลมากมายอัลนุสราฟรอนต์ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอัลอาซาด แต่ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีคนคบเพราะว่า มันมาจากอัลไกดาคนก็ไม่อยากจะรู้สึกเปลืองตัวนะคะเพราะว่าคนที่ต่อต้านรัฐบาลอัลอาซาดบางคนก็มาจาก พลเรือนประชาชนธรรมดาแล้วก็บางคนจับอาวุธแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก SaudiArabia จาก สหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่อยากยุ่งกับอัลไกดาเพราะฉะนั้นอัลนุสราฟรอนต์เนี่ยก็เลยกลายเป็น fraction หนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะเป็นอิสระมีการสนับสนุนจากบางชาตินะซึ่งไม่มีการออกนามแล้วก็ใช้วิธีการเรียกค่าไถ่จับตัวคนไปหาเงินแบบนี้นะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลของอัลอาซาดมาตลอด จนกระทั่ง เข้าปี สองพันสิบห้า นะสงครามกลางเมืองซีเรียมีผู้เล่นคนใหม่ก็คือรัสเซียเข้ามา รัสเซียเข้ามาช่วยอัลอาซาดถล่มฝ่ายต่อต้านนะตอนนั้นเนี่ยอัลโจลานีซึ่งนำอัลนุสราฟรอนต์ต่อต่อต้านอัลอาซาดก็โดนถล่มหนัก ก็เลยหนี มาเรื่อยๆนะ ถอยร่นมาเรื่อยๆจนในที่สุดมาประชิดชายแดนตุรกีอยู่ที่เมืองอิดลิบแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวเองจากอัลนุสราฟรอนต์ให้มาเป็นชื่อ เอช ที เอส เพื่อที่ว่า จะได้เขาเรียกแต่งตัวใหม่ ประกาศ ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอัลไกด้าอีกต่อไป เพื่อที่ว่าตัวเองจะได้มีแรงสนับสนุนจาก นานาชาติเพราะรู้ดีว่า ถ้าปราศจากการสนับสนุนจากนานาชาติเนี่ยตัวเองจะสู้กับกองกำลังอัลอาซาดไม่ได้ ก็เลย rebranding ตัวเองนะ เปลี่ยนชื่อ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอัลไกด้าแล้วก็ออกมาประณามอัลไกด้าด้วยนะพยายามฉีกตัวออกมา บางคนก็เชื่อว่าเปลี่ยนได้บางคนก็เชื่อเปลี่ยนไม่ได้ มันก็เลยทำให้ชื่อของ เอช ที เอส เนี่ยมันมีความหมองๆอยู่พอสมควร เพราะยังไงเนี่ยคนก็จะไปเกี่ยวกับอัลไกด้า แต่เผอิญให้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งทางการทหารมากระบุว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการช่วยเหลือทางการทหารมาจากตุรกี เพราะว่าเมืองอิดลิบเนี่ยมันอยู่ชายแดนตุรกีแล้วตุรกีก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดเมืองนี้แตก เอช ที เอส แตกเนี่ยผู้ลี้ภัยสามล้านคนเข้ามาทันทีเพราะฉะนั้นตุรกีก็ต้องเล่นเกมตรงนี้ก็พยายามจะเข้ามาสนับสนุนแล้วอยู่ๆนะเมื่อปลายปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนอยู่ เอช ที เอส ก็แข็งแรงขึ้นมา แล้วก็จับอาวุธยึดเมืองตอนแรกยึดอเลปโปแล้วมายึดฮามาแล้วก็ยึดดามัสกัสคือ รบกันมาสิบห้าปีท่านผู้ชม สงครามกลางเมืองสิบห้าปี รบกันมาสิบห้าปีปรากฏว่าสองอาทิตย์หลังเนี่ย เอช ที เอส อยู่ๆก็แข็งแรงขึ้น บุกจากอิดลิบชายแดนตุรกีมาถึงดามัสกัสได้แล้วก็อัลอาซาดก็หนีออกนอกประเทศจบข่าวค่ะ นี่คือที่มาของ เอช ที เอส นะซึ่งขณะนี้เป็นกลุ่มการเมืองที่กำลังปกครองประเทศซีเรีย แล้วอัลโจลานีก็เปลี่ยนชื่อ มาเป็นชื่อใหม่นะก็คืออักมัดอัลชารา ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีคนคบ แล้วหลังๆเนี่ยผู้นำโลกก็คงมองว่าเออถ้าซีเรียจะสงบได้เนี่ยบางทีก็อาจจะต้องยอมรับข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง อักมัดอัลชาราก็เลยเริ่มมีบทบาท ในต่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเจอโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ เดินทางไปฝรั่งเศสเจอกับประธานาธิบดี เอมมานูเอลมาครง แต่การจับมือของใครก็ไม่เท่ากับการจับมือทรัมป์ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะนี่คือภาพของการเปลี่ยนแปลงการเมืองตะวันออกกลางครั้งสำคัญ แล้วทรัมป์บอกว่าซีเรียจะได้โอกาสใหม่ ในการฟื้นฟูในการกลับมายิ่งใหญ่ และอยากจะให้ซีเรียจับมือกับอิสราเอล เข้าข้อตกลงอับราฮัมเอ็กคอร์ดเหมือนกับที่ชาติตะวันออกกลางอื่นๆเขาทำไปแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ทำในรอบ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงที่ผ่านมาตอนอยู่ที่ SaudiArabia